ซีลูกหลับแล้วนะ คุยกับใครอยู่อะ
อ๋อ คุณคนนี้บอกว่าเป็นเพื่อนพี่อ่ะ งั้นพี่คุยกับเพื่อนไปก่อนนะ หนูไปดูลูกก่อน
จ้ะ คุณคือ มะนาวมะนาวใช่ไหม
ใช่ ฉันเอง พอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับนายนะแต่ว่า ฉันเห็นว่าภรรยานายอยู่ด้วยอ่ะ งั้นฉันไม่กวนแล้วนะ ขอตัวกลับก่อน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวสิ ภรรยาเหรอคือไม่ใช่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาแวะมาเที่ยวเล่นเฉย
อ๋อเหรอ
ว่าแต่ มีธุระอะไรปะเนี่ย
เออ คือ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ มันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ
นี่เรื่องแปลกๆจากมะนาวบอสฟังจนชินแล้ว จำไม่ได้เหรอ
แล้วนายพอจะมีเวลาให้ฉันบ้างไหม
อืมได้สิ แล้วตาลุงคนนั้นให้เงินเยอะขนาดไหนกันนะ
ก็ประมาณแสนหนึ่งอะ นายอยากช่วยฉันไหม
อืม จริงๆไม่ว่าจะกี่บาทเนี่ยก็เต็มใจช่วยหมดแหละ
แหม นายนี่น่ารักกับฉันตลอดเลยนะ
เรามาเตรียมกันดีกว่ามันจะได้ไม่โป๊ไง
อืม
เอ่อบอสชอบดูหนังเรื่องอะไร
เออ
เอองั้นเปลี่ยนคำถามก็ได้เออบอสชอบวงดนตรีวงอะไร จบแล้ว
จบจบอะไร ไม่จบหรอก
เรามะนาวเคยจำได้ไหมว่า เราจูบกันครั้งแรกที่สะพานเนี่ย
นี่ นายจำเรื่องของฉันได้หมดเลยเหรอ
อืม ชอบดูหนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักด้วย แล้วก็เวลาอาบน้ำชอบเปิดเพลงของโปเตโต้ฟัง
นี่ จำละเอียดมาก
ว่าฉันมันคนโง่เหลือ
เฮ้ยพอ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  พอแล้ว อายคนอื่นเขา
เราก็จำได้นะว่าเราสัญญากันว่าถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่เนี่ยคนที่เป็นคนผิดต้องกินพริกหนึ่งเม็ดวันนั้นกินไปทั้งสิบเม็ดเนี่ยกว่าจะหายงอน
เอาจริงๆ เรื่องของเราก็ผ่านมานานมากเลยเนาะ
จริงๆความรักมันไม่มีวันหมดอายุหรอก บอยก็เลย อยากช่วยนี่ไง
เออ <laughs> ฉันว่า เราเลิกพูดถึงเรื่องเก่าๆดีกว่าเนาะ เราสองคนเลิกกันไปนานแล้วอะให้มันจบแค่นี้ดีกว่า
อ๋อคืออยากได้แบบแสดงละครใช่ไหม <laughs> ได้ได้ได้ว่าทำให้ได้เหมือนกันเอ่อ บอสชอบดูหนังเรื่องอะไร
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้เล่าให้คุณฟังเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยบอสชอบพาฉันหนีเที่ยวบ่อยๆเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับคือพ่อกับแม่มะนาวก็ห่วงมากเลยครับแล้ววันนั้นก็มีคอนเสิร์ตหมอลำด้วย
อ๋อใช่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 ค่ะ
ผมก็เลยต้องพามะนาวแอบออกไปตอนคืนนะครับ
แต่สุดท้าย เราก็ไม่ได้เที่ยวด้วยกันอยู่ดี
ใช่ครับคือพ่อกับแม่มะนาวเขาแจ้งตำรวจนะครับพอดีลูกสาวเขาหายออกจากบ้านไปพอตำรวจมาเจอเขาก็ส่งพวกเราสองคนกลับบ้านเลย
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ฉันก็โดนกักตัวเป็นเดือนๆเลยค่ะ
แต่ผมก็แอบปีนหน้าต่างมาหามะนาวทุกคืนนะครับ
<laughs> เรื่องราวความรักของเธอทั้งสองคนนี่สนุกมากเลยนะ มันทำให้คนแก่ๆอย่างฉันเนี่ยมีความสุข ฉันมองเห็นภาพความรักอันงดงามของเธอทั้งสองคนเลยนะ นี่เงิน แต่ฉันอยากจะถามคำถามสุดท้ายสักคำถามหนึ่ง
ได้เลยค่ะ ถามมาได้เลย
ทำไมเธอสองคนถึงเลิกกัน
เอ่อ อะไรนะคะ
นี่ฉันแค่ตาบอดนะ แต่ฉันไม่ได้โง่ เธอจำไม่ได้แล้วเหรอ เธอลองฟังเสียงเขาดูสิ มันเป็นเสียงเศร้าๆ ที่บ่งบอกเหมือนกับว่า อยากจะให้ความสุขเก่าๆมันกลับมา ว่าไง ทำไมถึงเลิกกัน
อาจจะเป็นเพราะ
พอรักมันต้องใช้เงินไงครับ ผมเคยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับมะนาวไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีแต่มันไม่เคยพอสำหรับมะนาวเลย
บอส บอส เดี๋ยวก่อน
ขอโทษนะ ขอโทษที่ทำมันพัง แต่ผมทนความรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ขอตัวนะครับ
บอส เดี๋ยวก่อน
เธอเอาเงินนี่ไปเลย เธอผ่านการทดสอบของฉันแล้ว เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงที่สวยอย่างเดียว แต่เธอเป็นผู้หญิงที่มีหัวใจงดงาม แล้วก็จริงใจ เธอผ่านเกณฑ์แล้ว เงินนี่เป็นของเธอ
บอส บอสเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกอะ เรื่องของเรามันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนสิ
มะนาวทำอะไรอะ
ฉันขอโทษ ที่ทำให้นายเสียใจ ฉันขอโทษ ที่ทำให้นายเสียความรู้สึก ขอโทษที่ทำให้นายเจ็บ นี่นายมีน้ำไหม
ไม่มีอะ
โอเค ฉันขอโทษนะ ที่วันนี้ฉันโง่เองอะ โง่ที่เลือกเงิน จนทำให้ฉันเสียคนที่รักที่สุดไป มันเป็นทางเลือกที่ผิดที่สุด แต่วันนี้ ฉันเลือกที่จะไม่รับเงิน จากคุณลุงตาบอดคนนั้น เพราะฉันเลือกนาย
อะไรนะ ไม่เอาเงินแสนเนี่ยนะนี่คิดอะไรอยู่
ก็เพราะว่าฉันทำตามหัวใจตัวเองไง แล้วตอนนี้ ฉันกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่
อ๋อ โคตรเผ็ดเลยพริกร้านไหนวะเนี่ย ไปซื้อน้ำกันดีกว่า